สามอันดับราศีดวงดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ราศีอะไร อันดับที่สามได้แก่ราศีพฤษภ ราศีพฤษภผมจะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ยอันดับ ที่สามเลยนะ คุณจะดวงดีมากๆใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีพฤษภ ผมต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ปีก่อน แล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปีถัดไปสองปีนั่นแหละ สามปีแล้ว แล้วปีนี้เป็นปีที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดาวมฤตยูเข้า แต่จริงๆผมจะบอกว่าดาวมฤตยูเข้าบางคนบอกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการอะไรต่างๆ ผมจะบอกว่าดาวมฤตยูเข้าเนี่ย ไม่ใช่เจอแค่คนคนเดียว อย่างเช่นว่าถ้าราศีสมมติคุณเกิดราศีพฤษภสมมติคุณนายเอเกิดราศีพฤษภ นายเอไม่ได้รับผลคนเดียวนะ ที่เกิดราศีพฤษภมันเป็นมหาภาค ไอ้ดาวมฤตยูหลายคนคงรู้ว่าตอนนี้ราศีพฤษภเจอมฤตยูเข้า แล้วมฤตยูเข้า มันไม่ได้เจอแค่คนคนเดียว มันเจอเป็นมหาภาค ถ้ามันเข้าราศีพฤษภคือมันเข้าทั้งหมดต้องได้รับ ไม่ใช่แค่ราศีพฤษภอย่างเดียว แต่อย่างน้อยราศีพฤษภก็จะเจอเยอะที่สุด จึงบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่สาม ที่ราศีพฤษภเจอมฤตยูเข้า มันยังอยู่มาได้เลย แต่เผอิญว่า ไอ้ราศีพฤษภเนี่ยมฤตยูมันจะ เขาเรียกว่าออกจากราศีเดี๋ยว ดาวพฤหัสมันจะออกจากราศีพฤษภในช่วงปีนี้แหละปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปเข้าสู่ ราศีเมถุน จึงบอกว่า ยังไงนะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น กับราศี พฤษภ รวย รวยก็รวยเลย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ทันตั้งตัว แต่ขอให้คุณรับมือไว้ บางคนเนี่ยสร้างบุญมากๆ ผมจึงบอกว่าอย่างเดียวที่คุณทำได้เลยคือสร้างบุญมากๆสำหรับราศีพฤษภ อันนี้พูดราศีพฤษภเป็นอันดับที่สามก่อน สร้างบุญมากๆแล้วจะดี มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณไม่ทันแต่ตั้งรับ แต่ขอให้คุณสร้างบุญไว้มากๆ สร้างบุญสร้างบุญไว้เยอะๆ สร้างบุญ ทำจิตใจให้ดีๆ และอะไรที่บางอย่างที่จะไม่คาดคิดมันจะเกิดขึ้นกับคุณในทางที่ดีแบบฉับพลัน แบบแบบ ผมใช้คำนี้นะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำหรับราศีพฤษภที่ผมจะพูด ความรัก ความรักคุณอาจจะได้เจอแบบกระทันหัน หรือบางทีที่คุณ แต่นี่ไม่เกี่ยวกับคนที่มีคนรักแล้วนะ ถ้าคนรักแล้ว อันนี้ก็ถือว่าก็จะดีขึ้น จะอยู่กันไปในทางที่ดีขึ้น แล้วบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องรักสำหรับคนที่แต่งงานหรือคนที่มีคนรักแล้ว อาจจะเป็นเรื่องการเงินการงานที่ดีขึ้น หรือจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ในทางที่ดีขึ้นก็ได้ แต่ว่าถ้าคนที่มียังไม่มีคู่รักไม่มีคนรักหรือแค่คบกันไปอาจจะมีสิทธิ์ได้ฟ้าผ่า หรือสายฟ้าแลบที่จะมีโอกาสมีข่าวดีข่าวอะไรต่างๆ จึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่ฟ้าผ่าสายฟ้าแลบกระทันหันสำหรับราศีพฤษภขอให้สร้างบุญรอรับเอาไว้แค่นั้นเอง ราศีที่สอง ก็คืออันดับสองที่ว่าดวงดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือราศีเมษครับผม ราศีเมษผมจะบอกว่าเมษเนี่ย อ่วมมาเยอะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอ้เจ็ดเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดีขึ้น ดีขึ้นนะ เพราะว่ามันมีทั้งดาวราหู แต่ว่า ไอ้ดาวเขาเรียกว่าดาว ดาวพฤหัสมันเข้ามาหาราศีเมษในเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวดียังอยู่ จึงบอกว่าดาวดีอยู่แล้วบางทีอาจจะมีดาวกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่ามันก็ยังดีนะครับสำหรับราศีเมษ มันเป็นดาวที่ดีเข้ามาในราศีเมษค่อนข้างเยอะ จึงว่าราศีเมษเนี่ย จะมีถ้าราศีพฤษภมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ราศีเมษก็จะดีด้วยสำหรับราศี พฤษภที่เปลี่ยนแปลงราศีเมษก็จะได้รับอานิสงส์และบางทีราศีเมษอาจจะเจอแจ็คพอตอะไรที่ดีขึ้น ดีในทางที่ดีมากๆรับการเปลี่ยนแปลงได้คุณก็จะรอดได้นั่นเองขอให้อย่า เป็นไดโนเสาร์ต่อทั้งปีก็พอเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงถ้าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ราศีเมษก็จะดีหลายเท่านั่นเอง แล้วส่วนต่อไปราศีตุล ผมจะบอกว่าทั้งสามราศีนี้ดวงดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือดวงดีในเรื่องการเงินการงานความรักสามอย่าง สามอย่างที่จะเจอแล้วบางทีสุขภาพของคุณระวังไว้หน่อยว่าจะมีเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ดีกับสุขภาพแต่ถามว่ามันดวงดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แหละแต่สุขภาพถามว่าถ้าคุณระวังหน่อยนึงคุณก็ไม่ต้องกลัวแล้วแหละเพราะว่าสุขภาพอย่างเดียวที่ผมจะบอกไว้แต่บางคนที่ มีเรื่องสุขภาพที่ผมพูดเนี่ยถ้าเกิด รักษาสุขภาพดีๆบางทีมันผมใช้คำนี้นะว่าบางทีมันมีเรื่องเรื่องที่แบบว่า จะทำให้คุณเผชิญแล้วมันเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือบางทีก็เจอเรื่องไม่คาดฝันแต่ในทางที่ดีนะครับผมใช้คำนี้ว่าในทางที่ดี เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าสามราศีพฤษภเมษตุลจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นบางคนก็บอกเป็นปีงูไฟงูทองแต่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ทันตั้งตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับผม แต่ในทางที่ตั้งตัวในทางที่ แบบรับมือไม่ได้คืออะไร ก็สร้างบุญครับใช้คำนี้ว่าสร้างบุญเท่านั้นเอง ผมก็จบการทำนายเพียงเท่านี้ส่วนใครที่ต้องการดู ลายมือพระซีหรือจะดูโงเ่เฮงกับผมหรือติดต่อช่องทางกับผมก็รายละเอียดหน้าโปรไฟล์จะเป็น บ้านฟ้าไอ้บ้านแดง บ้าน บ้านเขียวอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไม่มีมีรายละเอียดติดต่อไว้นะครับผม ก็ติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ติดตามได้นะครับผมก็ อันนะครับผมก็มีรายละเอียดไว้ยังไงก็ไม่เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ